วันนี้สวรรค์จะเอาไข่ไปส่งพี่สาวนะคะ จะเอาไปนาค่ะ อภินันทนาการจากคุณบีบีโฟนนะคะ ให้ไข่มาสามแผงบอกให้เอาไปส่งพี่สาวที่อยู่นานะคะ ตอนนี้เพื่อนก็ได้กลับไปแล้วนะคะเนาะ มื้อนี้เราก็เอา วันนี้เราเอาไข่มาให้พี่สาวนะคะ มี FC เอาไข่มาซื้อไข่มาแก้บนเนาะค่ะเนาะแล้วก็พอแก้บนเสร็จแล้วเพิ่นก็บอกว่าให้เอาไปให้พี่สาวอยู่นาเด้อ FC คนนั้นก็คือคุณบีบีโฟนนะคะ เดี๋ยวสวรรค์จะเอาไปให้พี่สาวก่อนนะคะ ไข่นะคะ เดี๋ยวแกะก่อนเด้อพี่น้องค่ะ เพิ่นบอกว่าให้เอาไปให้พี่สาวอยู่เถียงนาน้อยเด้อเพิ่นว่าพี่สาวไม่มีกับข้าวกินนะคะ พี่สาวทำงานหนักค่ะเดี๋ยวเอาไปให้พี่สาวก่อน ไข่สามแผงนะคะ เราก็เอาไข่ไปให้พี่สาวเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูไข่ก่อน รถก็จอดตากแดดไว้นี่แหละมันบ่มีโฮมค่ะพี่น้อง เอาจอดตากแดดไว้นี่แหละค่ะ เอามาให้แล้วนะคะ ไข่นะคะเนาะจากคุณบีบีโฟนนะคะ พี่สาวสวรรค์ก็นั่งรออยู่ตรงต้นมะขามนู่นเด้อค่ะเด้อพี่น้อง เดี๋ยววันนี้เราจะมาเก็บมะขามนะคะ พี่เขยก็ปลูกมันอยู่นู่นนะคะ มากับมาเบิ่งไฮ่เบิ่งสวนเบิ่งนาค่ะมื้อนี้ว่าสิมาเก็บมะขามนะคะ ก็เลยมา อยากได้มะขาม มะขามก็หน่วยน้อยน้อยแต่ดกดกค่ะพี่น้อง ดกคือหยังนี่ มันจะสุม เจ๊ เจ๊ นี่ นี่ FC เอาไข่มาเฮ้ออวยพร อวยพรเฮ้อเจ๊ FC แน่
อวยพรไปเลย
อวยพรขอให้ได้ความสุขความเจริญ อ้าว ไปยืนที่นั่น
เห็นได้เลย
เอามาโลด
อ้าว ขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ
ขอขอบคุณ
ขอขอบคุณค่ะ ค่ะ อันขอบคุณค่ะ ขอให้มีความสุข
ความเจริญ
ความเจริญต่อไปนะคะ
ค่ะ
ขอให้รวย ขอให้ถูกหวยนะคะ
สาธุค่ะ
ไปปลูกมันก่อนนะคะ
เดี๋ยวพี่สาวจะไปปลูกมันก่อนนะคะ FC ทุกท่านนะคะนะ ขอขอบคุณคุณบีบีโฟนนะคะ FC ที่เอาไข่มาให้พี่สาวสวรรค์นะคะ